ไอเสมครับ
ครับ
ขอรถ หนึ่งจุดเก้า ผ่อนสักห้าพันตลอดสัญญานะครับ เอาเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เด้แคปก็ได้
หนึ่งจุดเก้าผ่อนห้าพันตลอดสัญญา
แมนครับไอ้สี่ประตูก็ได้ห้าพันน่ะ
สี่ประตูก็ได้แคปก็ได้ผ่อนเดือนละห้าพัน
ครับ ข่อยเป็นคนบ่ยากไอ้
โอ้คนบ่ยากเลย
บ่ยากบ่ยาก
คือบ่ขอซื้อๆซะ
ได้ยุติ
เออ
เอาได้กะสิเอาแล้ว
กูประชดเออกูประชดนะ
ว้าว นึกว่าสิให้ฟรีเนาะ
ไปยัง
ฮะ
ไปได้ไปได้ยัง
ไปเบิงไปเบิงรถนะ
มึงน่ะไปไกลๆได้หรือยังหนึ่งจุดเก้าผ่อนห้าพันน่ะเออ
เนี่ย คือว่าจังสัน
เออ
เออ
เอาเดี๋ยวจัดให้นะนี่หนึ่งจุดเก้าเมื่อกี้ที่ขอมาเอาใจพี่น้อง เอฟ ซี งบหน่อยเนาะ
ครับ
หนึ่งจุดเก้ามีแต่บักผ่อน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน อยากผ่อนห้าพัน
ครับ
หนึ่งจุดเก้าผ่อนถือกว่าไฟขลามอีก
อืม
แต่บอกก่อนเด้อว่า รถอันนี้เป็นรถของตำรวจ
มาตรวจกะโหลก
<laughs> อ่านี่อดีตเคยรับใช้ประชาชน
มาสิรับใส่ยังไหนมาแลนจับกู
<laughs>
สั่งมาเหินมารับใส่เนาะ
เจ้าก็ให้เกียรติเขาแน่เออ
โอ้โห โอ้
อดีตเคยรับใช้ประชาชน
ครับ
เอามึงเอาคันนี้เข้าไปเลยขับรถไปเหนือไปอีสานไปใต้กูว่ามันผ่านทุกด่านเลยตำตำรวจบ่โบกเด้
บ่โบกหรอกงูพวกกัน
<laughs> มันเอาไปจะบ่โบกเด้
เออ
นะรถผู้ห้องรถห้องขังห้องค้างผุนห้องแอร์พร้อม
เอาเอาไปเรียนรับไอ้ไอ้นักเรียนนักศึกษาไปเรียนไอ้พนักงอกพนักงานเลยว่าไอ้
เออเอาสินะเศร้ามาไปเรียนนักเรียนก็ได้มีแอร์
ครับ
ว่าไม่ต้องเอารถตู้แล้ว
บ่ต้องเอารถตู้แล้ว
เอาแลนพนักงานเขาไปเฮ็ดโรงงานก็ได้เฮ็ดโอทีก็ได้
อืม
นะแลนรถนักเรียนก็ได้แลนคนงานก่อสร้างก็ได้ปาดก่อสร้างบริษัทเจ้ามีฮอตแอร์ให้พร้อม
อืม เอ้ยพ่อมือต้นนี่เออ
แต่ว่าไปนั่งนั่งนั่งเสร็จแล้วมันรู้สึกวิววิวเลยพวกไอ้เจมส์เขาไปนั่งแล้วเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าขนคิงลุกหรือว่าอาจจะบ่ค่อยได้คุณคุณชิน
บ่คุณชินเออ
บ่คุณชินรถนี่ต้องบอกก่อนว่าได้มาประมาณสามสิบคัน
สามสิบคัน
เอ่ออยู่ข้างนอกจอดอีกเป็นโกดังเอาไปผ่อนเดือนละห้าพันนะครับแบ่งปันสำหรับพวกพี่น้อง
ห้าพันครับ อ่า
รายได้หน่อยนะเขาเรียกว่าเรียกว่าขายตัดเลยดีกว่าราคานี่ หนึ่งจุดเก้าผ่อนเดือนละห้าพัน
ครับ
อย่าเอาแบบเดิมก็ได้จะเอาแบบแบบแต่งจัดทรงลงล้อแม็กไม่ยังไม่ก็ได้ผู้ใดผู้ใดอยากได้แบบไหนแกงมานะไอ้เสมอ่าตู้ข้างหลังพร้อมแอร์บ่ต้องถอดเด้อคอยจะเอาแบบซี่เลยอ่ะแจ้งมาไอ้เสมยกตู้ออกใส่กระบะไลเนอร์แล้วใส่แม็กซิ่งยางซิ่งอ่ะเดี๋ยวไอ้เสมจัดให้ผ่อนเดือนละห้าพันนะอาจจะมีริ้วรอยหน่อยนึงเดี๋ยวเก็บงานให้ฟิล์มเดี๋ยวเปลี่ยนให้ไหม นะรถตำรวจนะแต่ว่าเครื่องนี่จังซี่เลยเครื่องโคตรดีเลย
เครื่องดี
เออผ่อนห้าพันไม้เบิ้งข้างในอีกมีหลาย นี่ นี่ก็ผ่อนห้าพัน ห้าพันกว่าหกพันบ่เกินนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวใส่แม็กไม่ยางไม่ให้นี่อันนี้ถอดข้างหลังแล้ว อันนี้ก็น่าจะมีลูกค้าจองแล้ว
อืม
นะเพราะว่ามันผ่อนถือเด้มันก็เลยญาติกัน
เมียนครับอ้าย
เอาคันว่าแม่นรถตำรวจนี่เจ้าผ่อนแปดพันบ่ดิ
แปดพัน
<laughs> เอาเจ้าเบิ้งเงินสามพันแพงบ่
แพงครับ
เออเงินสามพันนี่สำหรับคนที่แบบว่า
ได้เลยน้อย
เออไล่หน่อยยังไอเสียมไอเสียมก็คิดว่ามันแพงเด้เงินสามพันเปรียบเทียบกันแต่อันนี้ผ่อนแค่ห้าพันแล้วได้เปิดแคปได้พ่อเมา
เมียนครับอ้าย
ได้เครื่องพันเก้าได้เปิดแคปได้แล้วรถไม่ได้กลับสีรถไม่แม่นรถสีแดงพ่อม
ครับ
รถมันเป็นรถตำตำรวจนี่เห็นว่าสติกเกอร์เขาดึงออกมันก็จบแล้ว
ครับ
เออมันไม่แม่นรถสีแดงเด้
คัดสีคัดหยังแล้วก็แล้ว
เออใช่เอาไปใส่แม็กใส่ยางผู้ใดจะไปหู้แล้วรถตำรวจแม่นปะล่ะ
เมียนครับอ้าย
เออ
หู้แล้วเนี่ยตอนนี้หู้แล้วอ้าย
เออหู้หู้แล้วเออบอกกูบอกเลยก็เลยหู้ไง
เออ
ดูดิเครื่องโคตรใหม่เลยดูดิแผ่นเพจดูดิแผ่นเพจดูดิฝาโปร่งไม่ขยับเลยรถพวกนี้เข้าศูนย์ตลอดนะ
ครับ
เข้าศูนย์ตลอด
ศูนย์ตำรวจ
ใช่ทั้งศูนย์ตำรวจทั้งศูนย์อีซูซุเลยแหละเออ
โอ้
<laughs> เอาผ่อนเดือนละห้าพันเปลี่ยนฟิล์มใหม่ๆโอ้งามวะงาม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 เอาพี่น้องบอกว่าไอ้เสมเมื่อนั้นเบิ่งยาลีดสีชมพูแล้วมันบ่ได้ล่างเว้ยเมื่อนี้ล่างแล้ว
จ้า
เมื่อนี้ล่างแล้วหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับล่างเรียบร้อยนะ หนึ่งจุดสอง จี ตัวท็อปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทขายเงินสดรถโคตรสวยรถโคตรสดเลยนะมาอีกนี่ผ่อนห้าพันหกพันเอาบ่
เอาครับ
มักบ่
มาอยู่
ถือใจบ่
ถือใจอยู่
ถือคิงบ่
ถือกิ้งแห้ง
โอ้เบิ่งจิล่ะสวยงามนะเวลาแต่งเสร็จอยากฮู้บ่เป็นแบบไหน
แบบไหน
นี่ดิ
ตอนนี้แจ้งแล้วแล้วบ่
เออนี่แหละก็ตัวเดียวกันนี่แหละ <laughs> นี่รถตัวเดียวกันนี่
โอ้เป็นแบบนี้
เอ้ย
เออเขาทาที่ล่ะ
ถือคิงไปละเป็นแบบนี้แหละแต่งเสร็จก็แบบนี้แหละงามบ่
งามครับ
เออมันตัวเดียวกันนั่นแหละ <laughs> เอารถนี่มีประมาณเศร้าสิบคัน
เก้าสิบ
เศร้าสิบเศร้าสิบ
อ๋อ สามสิบ
เออ <laughs> เศร้าสิบก็เป็นสามสิบนะครับนะอ่ะพี่น้องนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนสำหรับรถตำรวจรถบริษัทรถนี่ก็หิเฝ้ามาจับมาจองพวกไอ้เสียมก็ไม่ได้ขายแพงเรียกว่าขายตัดเลยดีกว่าผู้ใดซื้อเงินสดก็สองแสนกว่าสามแสนน้อยๆไอ้เสียมก็ขายแล้ว
ครับ
นะหนึ่งจุดเก้าผู้ใดหาราคานี่หรือว่าผู้ใดที่ซื้อราคาผ่อนก็ยังขายราคาตัดให้ราคาผ่อนอยู่ที่เดือนละห้าพันหกพันนะแม็กไม่อยากไม่จะใส่ให้หรือว่าเอาแบบลอกกระทะเอาแบบรถแบบ ถูกๆเลยลดให้หลายๆเอาลอกล่อกระทะกันเดี๋ยวจัดให้จะเอาแบบตู้ ขนคน ของตู้ฮ่องกง
แอร์
ตู้แบบสั้นก็เอาไปใส่งานได้โอเคป่ะ
ครับ
นะอยากได้อยากได้แบบไหนแกล้งไอเสมมาไอเสมรถซิ่งจัดให้โอเคฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์รับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกด้วยเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอตหน้าบ้านแจ๋ว